หัวใจผมว่างจะมีใครบ้างจับจอง เปิดโอกาสให้คุณครอบครอง มาจับมาจองหัวใจผมได้ รับรองไม่เสียในหน้าแปะเกียแต่อย่างใดให้คุณผู้หญิงมาจองไว้แต่คุณผู้ชายผมห้ามจอง หัวใจผมว่างเหมือนตึกที่สร้างใสไหล ถ้าหากมาจองกันช้าไป คุณจะเสียดายที่มีในห้อง ถ้าคุณมาช้าคนอื่นเขาคว้าใจผมไปครองถ้าหากคุณพลาดจากเป็นเจ้าของแล้วคุณจะต้อง เสียดาย ถ้าหากคุณจองรับรองเมื่อไหร่เมื่อนั้น ผมบริการรับใช้มิให้แนงนาย ยามกินจะป้อนยามร้อนจะพัดให้คุณเมื่อยคุณปวดผมนวดยังไหวให้คุณเป็นนายใจผม หัวใจผมว่างให้คุณมานั่งบงการให้คุณชี้นิ้วใช้งานแล้วแต่คุณนั้นจะขู่หรือข่ม ผมขอรับใช้อยู่กับคุณนายที่ผมนิยมถ้าหากคุณเห็นเหมาะสมมาจองใจผมเป็นของคุณ ถ้าหากคุณจองรับรองเมื่อไหร่เมื่อนั้น ผมบริการรับใช้มิให้แนงนาย ยามกินจะป้อนยามร้อนจะพัดให้คุณเมื่อยคุณปวดผมนวดยังไหวให้คุณเป็นนายใจผม หัวใจผมว่างให้คุณมานั่งบงการให้คุณชี้นิ้วใช้งานแล้วแต่คุณนั้นจะขู่หรือข่ม ผมขอรับใช้อยู่กับคุณนายที่ผมนิยมถ้าหากคุณเห็นเหมาะสมมาจองใจผมเป็นของคุณ ขอบคุณครับ เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีครับบ๊ายบายเด้อ